เขาก็เลยเรียกร้องความสนใจแต่งตัวให้ว่าผิวให้ดูแบบดูน่าสนใจนั่นหมายถึงว่าเขาอันนี้คือการ เรียกร้องความสนใจ หากว่าเราจะตอบในลักษณะที่เขาถามว่าการเรียนของหนูจะเป็นยังไงการเรียนเรื่องมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ เหมือนว่าหนูตอนเนี้ยหนูต้องทำตัวให้ตัวเองเนี่ยนะฮะต้องขยันมากกว่านี้หรือว่าต้องมีจุดเด่นมากกว่านี้ละเพราะอาจารย์เนี่ยเขามองว่าหนูแบบไม่เก่งหรือไม่มีจุดเด่นนะ คือการเรียกร้องความสนใจแล้วเราคิดว่าไพ่แบบนี้เนี่ยนะมันคือดีหรือไม่ดีหรือกลางๆฮะ
กลาง
ถูกต้องนะ ทีนี้บรรยากาศของไพ่เนี่ยมันจะช่วยช่วยบอกเราถ้าเกิดว่าไพ่มันสว่างสว่างเนี่ยจะแน่นอนนะว่าบรรยากาศมันดีแน่นอนนะแต่ถ้ามันมืดเลยก็คือไม่ดีแต่อันนี้มันครึ้มๆมันจะมืดไม่มืดไอ้อย่างนี้เนี่ยเราว่าดีหรือไม่ดี
ดีค่ะ กลาง
กลางกลาง
กลางนะฮะ
กลาง
มากกว่านะเห็น
คือถ้าดูจากตามลักษณะผมเคยถามอาจารย์สมมุติสุขว่าไอ้นี่มันติดคุกหรือยังไง หรือมันไปนั่งสมาธิในคุกหรือยังไงอะไรเนี่ยนะอาจารย์สมมุติสุขบอกว่า
นั่งสมาธิ
ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าทุกอย่างมันเป็นทางตันหมด เขาก็เลยต้องหยุดมันเหมือนที่ผ่านมาเขา เขาใจร้อนเกินไปเขารีบเกินไปเหมือนเขาต้องหยุดทุกอย่าง เพื่อที่จะมาคิดแต่ทางออกมันยังมีถึงแม้ว่ามันจะ
เล็กน้อย
หรือมันจะน้อยแต่มันก็ยังมีทางออกเพราะฉะนั้นน่ะมันคือการหยุดแล้วก็ครุ่นคิด คนจีนก็จะถือว่าอะไรที่อยู่ที่บ่าเนี่ยก็คือภาระแล้วเราเห็นว่าภาระบนบ่าเขามันเป็นอะไรฮะ ผ้าเราว่าผ้าหนักไหมฮะ
เบา
แสดงว่าปัญหานิดเดียวเท่านั้นเองอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก นะนี่คือความหมายของไพ่แต่ถ้าเราไปอ่านในหนังสืออาจารย์สมบูรณ์สุขเขาก็จะอธิบายอีกแบบหนึ่งแต่เราก็ต้องรู้ background ก่อนนะฮะถ้าผมจะบอกทุกใบเนี่ยนะมันก็คงจะนานพอสมควรนะฮะเอา คร่าวๆง่ายๆประมาณนี้